ป๋อ ณัฐวุฒิเผยตัวตนแอฟ ทักษอร อดีตถึงปัจจุบันเปลี่ยนไปเยอะมาก เรียกได้ว่านอกจากจะโสดแล้วก็ยังสวยขึ้นทุกวันสำหรับแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ต้องบอกเลยว่าโสดมานานมากหลายปี แฟนๆก็ลุ้นอยากให้แม่ได้มีรักครั้งใหม่เร็วๆ โดยเฉพาะทางด้านลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ ที่คอยเชียร์คุณแม่อยู่ตลอด แต่ก็ยังไร้วี่แวว ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรได้เจอกับป๋อ ณัฐวุฒิหลังจากที่ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันนานมากโดยงานนี้ทางด้านป๋อ ณัฐวุฒิเผยตัวตนแอฟ ทักษอรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเปลี่ยนไปเยอะมาก โดยทางด้านป๋อ ณัฐวุฒิโพสต์รูปคู่แอฟ ทักษอรพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ไม่ได้เจอนานมากได้มาเจอนางเอกที่ละครรีรันอยู่ตอนนี้แอฟ ทักษอรรักประกาศิตเป็นละครที่ผมได้เล่นคู่กับแอฟยังเหมือนเดิมเลยครับสวยขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำคนอะไรผ่านไป10 กว่าปีก็ยังคงความสวยความน่ารักมีเสน่ห์แต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปครับเปลี่ยนไปมากด้วยก็คือพี่แอฟพูดเก่งขึ้นมีลูกหยอกมีลูกแซวมากขึ้น คงไปทำงานพิธีกรมาจนเก่งอันนี้บอกเลยว่าชอบมากครับดูเก่งสวยรอบด้านแม้พูดชมซะยกใหญ่ไม่เกินจริงเลยครับผมชมตามเนื้อผ้าและต้องบอกว่าดีใจที่ได้เจออีกครั้งนะครับ